เปิดไปหน้าที่หกครับภาคที่หกหน้าที่หกอุปนันทะสักยปุตตวัตถุ ตถาอันว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารัพะทรงปรารภสักยปุตตังเถรัง ซึ่งพระเถระผู้เป็นบุตรของเจ้าของเจ้าสักยะ อุปนันทังชื่อว่าอุปนันทะกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า อัตตานะเมวะปัทมัง ดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นเฉโกเป็นผู้ฉลาดกเถตุงเพื่ออันกล่าวธรรมกถังซึ่งธรรมกถาปกติมาคงภาคย่อมเป็น ผูภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายมาก สุตวา ฟังแล้วธรรมกถังซึ่งธรรมกถา อัปปิจตาทิปฏิสังยุตัง อันประกอบ พร้อมเฉพาะแล้วอันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วด้วยคุณ มีความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นต้น ปัสสะเถระสะของพระเถระนั้นปูเชตวา บูชาแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นจีวเรหิด้วยจีวรทั้งหลายสมาธิยิงสุสมาทานแล้วทูตังคานิซึ่งธุดงค์ทั้งหลาย โสเอวะเถโรอันพระเถระนั้นนั่นเทียวคันหิ รับแล้วหรือถือเอาแล้วเตหิภิกขุหิวิสัทธบริขาเรซึ่งบริขารอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสละวิเศษแล้ว รับแล้วนั่นเทียวซึ่งบริขารอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสละวิเศษแล้วทั้งหลาย โตเถโรอันพระเถระนั้นแล้วก็มีประโยคแทรกเข้ามา อันโตวัสเสเอกสมิงอันโตวัสเสครั้นเมื่อภายในแห่งพรรษา หรือครั้นเมื่อภายในแห่งการฝนหนึ่งอุปกเถ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว อัคมาสิได้ไปแล้วชนะประทังสู่ชนบทอัฏฐะครั้งนั้น ทละสมเนลาอันว่าภิกษุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายเอกสมิงวิหาเรในวิหารแห่งหนึ่ง วัทิงสุกล่าวแล้วนางเถรังกะพระเถระนั้นอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอุเปหะจงเข้าจำวัดสังซึ่งพรรษาอิทะวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้ ธรรมกติกับเปเมนะเพราะความรักในพระธรรมกถึก เถโรอันว่าพระเถระปุจจิตวาถามแล้วอิติว่า วสาวาสิกังอันนี้ก็คือตัวประธานอรภาอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษากิตกังมีประมาณเท่าไหร่แล้วก็โยกตัวนะพิจารณาขึ้นมาภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายรับปฏิย่อมได้อิทะวิหาเรในวิหารนี้ อิติดังนี้นับเดี๋ยวนี้คือรับปฏิเป็นกรรมวาจกฉะนั้นรับปฏิทุกตัวในหน้านี้ คือกรรมวาจกทั้งหมดต้องมีตัวอนะพิตากตา ถามว่าผ้าอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้หยุดตลอดพรรษามีประมาณเท่าไหร่อันภิกษุทั้งหลายย่อมได้ในวิหารนี้ดังนี้ วัจนีขันมคามิติว่า เอเกโกสาตโก อันผ้าสาดกผืนหนึ่งหนึ่งแล้วก็ภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายแล้วก็ใส่กริยาภาคมาคือรับปติ ย่อมได้เป็นกรรมวจกเช่นกันอิติดังนี้ใครจะใส่วิหารเรมาก็ได้อิทาวิหารเรอันว่าผ้าสาดกผืนหนึ่งหนึ่งอันภิกษุทั้งหลายย่อมได้ในวิหารนี้อิติดังนี้ เตหิกโยทาระสัมมเนเรหิขมาอันภิกษุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้นวุเต กล่าวแล้วทัพเปตวา วางตั้งไว้แล้วอุปาหนาซึ่ง อะไร
รองเท้า
ซึ่งรองเท้าทั้งหลาย ตถาธานีในที่นั้นหรือในวิหารนั้น แล้วก็อาคมาสิได้ไปแล้วอันยังวิหารังสู่วิหารอื่น แล้วก็คันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารทุติยังที่สองปุจจิตวาถามและอีกว่ากิ่งคือตัวประธานอันว่าอะไร ภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายรับปฏิย่อมได้อิทะวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้เช่นกันรับปฏิทุกตัวเป็นกรรมวจก วัจเนคันวคำอิติว่าทเวสาตกา อันว่าผ้าสาดกทั้งหลายสองภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายใส่กริยาภาคมาคือรับพันติเพราะว่าประธานเป็นผู้ชนะต้องเป็นรับพันติ อันภิกษุทั้งหลายรับพันติย่อมได้ อิติดังนี้ ทาระสัมมเนเรหิอันภิกษุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายวุเตกล่าวแล้วทเปสิอ่าวางไว้แล้วกับตระยะถิงซึ่งไม้เท้าของคนแก่ คันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารตติยังที่สามปุจจิตวาถามและอิติว่ากิ่งอันว่าอะไรภิกขุหิอัน ภิกษุทั้งหลายรับปฏิย่อมได้อิทะวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้วัจเนคันมคำอิติว่าตโยสาตกาอนภาสาดกทั้งหลายสามภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายรับพันติย่อมได้อิติดังนี้ทาระสัมมเนเรหิอันภิกษุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายวุเตกล่าวแล้วทเปสิวางไว้แล้วอุตกะตุมพังซึ่งลักจันแห่งน้ำคันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารจตุถังที่สี่ปุจจิตวาถามและอิติว่า กิ้งอันว่าอะไรภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายลัพพติย่อมได้อิทาวิหาเรในวิหารนี้อิติ ดังนี้วัตเนขันมคามิติว่าจัตตารโรสาตกาอันภาสรุปทั้งหลายสี่ ภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายลัพพันติย่อมได้อิติดังนี้ทาระสัมมเนเรหิอันภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายมุเตกล่าวแล้วกวัตวาใส่มากล่าวแล้วอิติว่า สาธุอันว่าดีละ อาหารอันว่าเราวัสสามิจักอยู่อิทาวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้อุปคันตวาเข้าไปจำแล้ววัดสังซึ่งพรรษาตถาวิหาเรในวิหารนั้นกเถสิกล่าวแล้ว ธรรมกถาซึ่งธรรมกถาขหัตถานางจะเอวะแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยนั่นเทียวภิกขุนางจะแก่ภิกษุทั้งหลายด้วย ฉะนั้น ประธานคือพระเถระแค่ตัวเดียวแต่เกียรติภาคเขาจะวางไว้เยอะแยะมากมายนะฉะนั้นเราต้องกำหนดให้ออกด้วยว่า มีตัวไหนบ้างก็คือมีกเถสิแล้วก็มีทเปสิฉะนั้นทเปสิจะมีหลายตัวต้องกำหนดได้ว่าทเปสิทุกตัวก็คือ อ่าเป็นเกียรติภาค ของตัวประธานคือเทโรนั่นเองอัคมาสิก็ใช่ ฉะนั้นเทโรขึ้นมาตรงนี้ อ่าแล้วประธานคือเทโรแค่ตัวเดียวเกียรติภาคคืออัคมาสิแล้วก็ทเปสิที่อยู่ข้างนอกมีกี่ตัวหนึ่ง สอง อะไรอีก มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง นี่สอง สามอ่ามีกี่ตัวแล้วแต่นับดูให้ดีแล้วกัน ฉะนั้นประธานจะใช้ตัวเดียวกันฉะนั้นกเถสิจะปิดท้าย ต่อมาเต้ เตตัวนี้ก็ เขาบอกทำแก่คฤหัสถ์ และก็ภิกษุฉะนั้นเตตัวนี้ก็ยกชนะขึ้นมาเป็นคำกลางๆเตชนะว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น อ่า ตัวใหญ่ไป ถามว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นปูเชสงบูชาแล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้นวัฏเถหิใจวะด้วยผ้าทั้งหลายด้วยนั่นเทียวจีวเรหิจะด้วยจีวรทั้งหลายด้วยพระหูหิอันมาก เอาพระหูหิออกตัวท้ายเลยจะได้เป็นวิเศษณะของทั้งสองคำคือทั้งผ้าและจีวรแต่ว่า ไม่ให้อยู่ในจาน บูชาแล้วซึ่งพระเถระนั้นด้วยผ้าทั้งหลายด้วยนั่นเทียวด้วยจีวรทั้งหลายด้วยอันมาก โสเถโรพระเถระนั้นพุทธวโสผู้มีพรรษาอันอยู่แล้วเปสตวาส่งไปแล้วสตรังซึ่งข่าวสารอิตเรสุปิวิหาเรสุในวิหารทั้งหลายแม้เหล่านอกนี้ แล้วก็แต่วัตวามาเป็นตัวเปิดอิติกล่าวแล้วอิติว่า วสาวาสิกังอนุภาอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษา มยาคือตัวนะพิจกตาอันเรา ลัตพังพึงได้ บริขารสะทปิตตาเพราะความที่แห่งบริขารเป็นของอันเรา วางไว้แล้วจากนั้นมายา อันที่เข้ากับทวิตะเป็นมยาที่ขึ้นมาเองไม่เกี่ยวกับมยาที่อยู่ด้านหน้า อันว่าผ้าอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษาอันเราพึงได้เพราะความที่แห่งบริขารเป็นของอันเราวางไว้แล้วภิกขุ หรือชนะเอาภิกขุนะภิกขุนะภิกษุทั้งหลายปหินันตุจงส่งไป ตัง วัดถังซึ่งผ้านั้นเมแก่เราอิติดังนี้ขึ้นภิกขุมา เพราะอันตุ อ่านว่าภิกษุหลายจงส่งไปซึ่งผ้านั้นแก่เราดังนี้แล้วก็อาราเปตวา ยังบุคคลให้นำมาแล้วสพังวัตถุงอ่าสพังวัตถังนะสพังวัตถังซึ่งผ้าทั้งปวงนายกผ้า ยังบุคคลให้นำมาแล้วสพังวัตถังซึ่งผ้าทั้งปวง ยานกังยังยานน้อยปุเรตวาให้เต็มแล้วปายาสิได้ออกไปแล้วหรือได้ดำเนินไปแล้ว อัฏฐะทั้งนั้นทเวทระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายสองในวิหารแห่งหนึ่ง ลภิตวาได้แล้วทเวสาตเกจะซึ่งผ้าสาดกทั้งหลายสองด้วยเอกังกัมพลังจะซึ่งผ้ากัมพลผืนหนึ่งด้วย แล้วก็ วัตวา วัตวาสมาปอิติก่อนวัตวากล่าวแล้วอิติว่า สาตการว่าผ้าสาดกทั้งหลายโหตุจงมีตุยหังแก่ท่านกัมพโรอันว่าผ้ากัมพลตรงนี้ใส่โหตุเข้ามาเพราะเป็นประธานเป็นเอกวัจนะโหตุจงมีอ่าไม่หังแก่เราอิติดังนี้ อาสักกลตาไม่อาจอยู่พาเจตงเพื่ออันแบ่งกัน แล้วก็นิสีทิตวาวิวัฒนติย่อมนั่งทะเลาะกันย่อมนั่งทะเลาะกัน อันนี้คือแปลว่าทะเลาะได้คือกล่าวต่างคือวิวาทย่อมนั่งทะเลาะกันมัคคะสมีเปณที่ใกล้แห่งหนทาง เตทระ ภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นอาคัจฉันตังผู้มาอยู่วติงสุกล่าวแล้วอิติว่าภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหวะท่านทั้งหลายพาเชตวาแบ่งแล้วเทถะจงให้โนแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอิติดังนี้แต่ละพาเชตวาเป็นบุพะก็ได้อาจจะเป็นสมานะก็ได้คือแปลว่า จง แบ่งให้จงแบ่งให้แก่เราทั้งหลายหรือจะแปลแบ่งแล้วจงให้แก่เราทั้งหลายก็ได้ผมจะแปลเป็นปุพพะละกันแบ่งแล้วจงให้แก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ เถรวันพระเถระ อาหะกล่าวแล้วอิติว่าตุมเหเอวะอันว่าท่านทั้งหลายนั่นเทียวพาเชถะจงแบ่งเป็นการตัวจกอิติดังนี้ ทาระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายณสโกมะย่อมไม่อาจแปลแค่นี้ก็ได้ ตุมเหอันว่าทั้งหลายพาเชตวาแบ่งแล้วนะเทียวเทถะเทถะจงให้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ เถโรนพเถระปุจิถามและติว่าตุมเหมะทั้งหลายทัสถะจะตั้งอยู่วัจเนในคำมะมะของเรา หรืออิติดังนี้ทระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่ม ทระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้วว่าอามะเออไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสมะจะตั้งอยู่อิติดังนี้ โสเทโรโสอยู่ข้างล่างโสเทโรนพเถระนั้นวัตวากล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ทัตวาให้แล้วทเวสาตกีซึ่งผ้าสาดกทั้งหลายสอง เตสัง ทาระภิกขุนังแก่ภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้น ใส่วัตวามาเปิดอิติวัตวากล่าวแล้วอิติว่า ไอยังก็คือโยกกัมพโลขึ้นมาเป็นตัวประธานอ่านว่าผ้ากัมพลนี้ ปาลุปนังเป็นผ้าเป็นเครื่องห่ม อามหากังของเราทั้งหลายกเถนตานางผู้กล่าวอยู่ธรรมกถังซึ่งธรรมกถาโหตุจงเป็นอิติดังนี้อาทยะเตียวแล้วมหคะกัมพลังซึ่งผ้ากัมพลอันมีผืนซึ่งผ้ากัมพลอันมีค่ามาก ปักกามิหลีกไปแล้วพระภิกขุและภิกษุหนุ่มทั้งหลายวิปฏิสาริโนเป็นผู้มีความเดือดร้อนอุตวาเป็น คันตวาเป็นแล้วสริกังสู่สำนักสตุของพระศาสดาอโรเจสงกราบทูลแล้วตังอัถังซึ่งเนื้อความนั้น สถานะพระศาสดา วัตวาอยู่ข้างล่างนี้ตรัสแล้วติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอิเท เออิทาเนเวสัตนี้แยกเป็นอิทานิ กับเอวะกับเอสะ ฉะนั้นก็ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอสะภิกขุอ่านว่าภิกษุ นั่นกตวะเพตวาถือเอาแล้วสันตกังวัตถุงซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ตุมหากังของท่านทั้งหลายกโรติย่อมกระทำตุมเห เอาเธอและการพัสดาตัดน่าจะเป็นเธอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่า ภิกษุนั่นหรือใครจะโยก ติดอุปนันทะอุปนันทะอะไรนั่นมันก็ได้ชื่ออะไรเนี่ย อุปนันทะสักยะ เอาเป็นคำธรรมดาก็ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าภิกษุนั่น ถือเอาแล้วซึ่งวัตถุ อันเป็นของไม่อยู่ของเธอทั้งหลายกโรติย่อมกระทำตุมเหซึ่งเธอทั้งหลายวิปจิสาริโนให้เป็นผู้มีความเดือดร้อนอันนี้แปลเป็นวิกติกรรมะอิทานิเอวะในการนี้นั่นเทียว นะหาไม่ได้ปุเพปิแม้ในการก่อนโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น อ่า อากาสิเอวะได้กระทำแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้ก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สมบูรณ์ทั้งคู่ไม่ต้องมีอะไรแทนใครแม้ในการก่อนอันว่าภิกษุนั้นได้กระทำแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้อาหาริทรงนำมาแล้วอติตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า ที่ ดังจะกล่าวโดยพิสดารหิตัวนี้จะแปลว่าก็ก็ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นต้นเรื่องหิก็หรือหิดังจะกล่าวโดยพิสดาร อตีตัสมิงในการอันล่วงไปแล้วทเวอุทา อันว่าหน้าทั้งหลายสองอิติคือ อนุตีระจารีอุทโธ อาวนาตัวเที่ยวไปในที่อันไปอ่านอันว่านาคตัวเที่ยวไปในที่อันเป็นไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติด้วย และนี่คือนีปัจจัยมีคำว่าโดยปกติอันตัวนี้แปลว่าเป็นไปตาม อันว่านาคตัวเที่ยวไปในที่อันเป็นไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติด้วยคัมภีระจารีอุทโธจักอันว่านาคตัวเที่ยวไปในน้ำอันลึกโดยปกติด้วย และพิตวะได้แล้ว โลหิตะมัจฉังซึ่งปลาตะเพียน หันตัง ใหญ่ แล้วก็ วิวาทาปนาพูดถึงทั่วแล้วซึ่งความวิวาทว่าฉะนั้นตัวที่ไปตีคือวิวาทะขีดพูดถึงทั่วแล้วซึ่งความวิวาทหรือซึ่งความซึ่งความทะเลาะกันว่า ศีรษะอันว่าศีรษะโหตุจงมีไม่หังแก่เรานางพุทธังอันว่าหางโหตุจงมีแต่วุตุมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่า อ่าแก่ท่าน อิติดังนี้ ฉะนั้นตัวเลขไปอิติคือวาทะขีดอิติสาเป็นสรุปในวาทะขีด อีกครั้งหนึ่ง พูดถึงตัวแล้วซึ่งความวิวาทว่าอันว่าศีรษะจงมีแก่ท่านอันว่าหางไม่ใช่สิตรงนี้อันว่าศีรษะจงมีแก่เราอันว่าหางจงมีแก่ท่านดังนี้ ไม่อาจอยู่เพื่ออันแบ่งทิสวาเห็นแล้วเอกังสิคาลังซึ่งสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า มาตุระ ดูก่อนลุงตะวังอวท่านพาเชตวาแบ่งแล้วอิมังโลหิตะมัจฉังซึ่งปลาตะเพียนนี้เทหิจงให้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้สิคาโลนว่าสุนัขจิ้งจอก อาหะไซมากล่าวแล้วอิติว่า อาหังอันว่าเรารัญญาทัพปิโตเป็นผู้อันพระราชาทรงตั้งไว้แล้ววินิจฉัยฐานีในที่เป็นที่วินิจฉัยเราคุมภาคก่อนอัมหิ ย่อมเป็น อาหารอันว่าเรานิสีทิตวานั่งแล้วตถาฐานีในที่นั้นจิรังซึ่งกรณาน อาคโตเป็นผู้มาแล้วชังคะวิหารถายะเพื่อประโยชน์แก่อันพักซึ่งแข้งวิหาระแปลว่าอยู่หรือพักเพื่อประโยชน์แก่อันพักซึ่งแข้งแล้วก็อัมหิกุภาคย่อมเป็น โอกาสอิทานิในการนี้โอกาสส่วนว่าโอกาสเมของเรานัตถิยังไม่มีอิติดังนี้ อุทาอวนาคทั้งหลายอหังสุกล่าวและอิติว่า มาตุระข้าแต่ลุงตุมเหวะทั้งหลายมากโรธะจงอย่ากระทำเอวังอย่างนี้ ตุมเหวะทั้งหลายพาเชตวาเอวะแบ่งแล้วนั่นเทียวเทถะจงให้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ สิคาโลอันว่าสุนัขจิ้งจอกปุจิถามแล้วอิติว่า ตุมเหวะทั้งหลายทัตถะจักตั้งอยู่วัจเนในคำมะมะของเราหรืออิติดังนี้ อุทานว่านาคทั้งหลายอหังสุกาแล้วอิติว่ามาตุระข้าแต่ลุงมายังเอาเราทั้งหลายทัสสมะจักตั้งอยู่อิติดังนี้ โสสิคาโลนี่โสวางไว้ข้างหลังอิติโสสิคาโลว่าสุนัขจิ้งจอกนั้น วัตวากล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ สีสังชินทิตวาตัดแล้วซึ่งศีรษะอากาสิได้กระทำแล้วเอกมันเตในสุดข้างหนึ่งหรือในสุดแห่งหนึ่งแล้วก็ต้องใส่มาอีกคือฉินทิตวาตัดแล้วนางกุฏถังซึ่งหาง แล้วก็อากาสิได้กระทำแล้วเอกมันเตในสุดแห่งหนึ่งฉะนั้นเราเพิ่ม ฉินทิตวามากับ อากาสิซึ่งเป็นกุภาตัดแล้วซึ่งหางได้กระทำแล้วในสุดแห่งหนึ่งจปนะก็แหล่จปนะก็แหล่ก็ขึ้นสิคาโลมาอีก เพราะมินิบาตต้นข้อความต้องขึ้นประธานมาทุกครั้ง อันว่าสุนัขจิ้งจอกกัตวะเพราะเป็นธาตุที่ซ้ำกับอากาศสีที่หน้า ตัวปัจจัยตัวแรกเป็นว่าคันแล้วอันว่าสุนัขจิ้งจอกครั้นกระทำแล้ว แล้วก็ใส่ตัวเปิดอิติมาก่อนตรงนี้คือใส่วัตวาขึ้นมา วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตาตา ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันนี้คือประโยครวบฉัตถีทัตรวบ โว แห่งท่านทั้งหลายหนา แห่งท่านทั้งหลายหนา เยนะตรงนี้โยกอุเทนะเข้ามาประโยคนี้เป็นประโยคภาวะวาจก แห่งท่านทั้งหลายหนาเยนะอุเทนะอันนาคใดจริตังเทียบไปแล้วอนุติเรในที่อันเป็นไปตามซึ่งฝั่ง จริตังตัวนี้เป็นภาวะวาจกนะครับไม่มีตัวประธานแต่มีตัวมีตัวลูกถอน โลกที่เอาโวเนี่ยเป็นนิทารณะอ่าโวเป็นนิทารณะในเยนะอุเทนะเยนะอุเทนะเป็นนิทารณิยะส่วนอุเทนะก็จะเป็นอนะพิจกตาในจริตังอีกทีหนึ่งส่วนจริตังก็เป็นกิตบทภาวะวาจกแห่งท่านทั้งหลายหนาอันนาคใดเที่ยวไปแล้วในที่อันเป็นไปตามซึ่งฝั่งโสอุโทอันว่านาคนั้น คันหาตุจงถือเอานางพุทธังซึ่งหาง ต่อมาก็เป็นประโยคภาวะอีกเยนะอุเทนะอันนาคใดจะได้ตังเที่ยวไปแล้วคำพิลีในในน้ำอันลึก สีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีตาสะอุทสะแก่นาคนั้น ปะนะ ส่วนว่าขันโดอันว่าท่อน มัชฌิโมอันมีในท่ามกลางอย่างนี้ภาวิสติจักมีมะมะแก่เราจิตสะผู้ตั้งอยู่แล้ววินิจยธรรมเมในธรรมเป็นที่วินิจฉัยอิติดังนี้เตอุเทสัญญาเป็นโต เมื่อยังนาคทั้งหลายเหล่านั้นให้รู้พร้อม อาวัตวากล่าวแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้อิติว่า นางพุทธังอันว่า หาง โหตุจงมีขึ้นมา อนุติระจาริโนอุทธัสสะ อุทธัสสะ แก่นาค ตัวเที่ยวไปในที่อันเป็นไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติ ศีรษะอันว่าศีรษะใส่มาอีกโหตุ จงมี คัมภีระจาริโนก็ยกอุทธัสสะเข้ามาแก่หน้าตัวเที่ยวไปในน้ำอันลึกโดยปกติ อัฏฐะ ส่วนว่า อันนี้อัฏฐะส่วนว่าตัวนี้ก็ใช้เป็นนิบาตด้วยข้อความ มีค่าเท่ากับปณะอัฏฐะสัพก็เป็นปักขันตระโชตกะส่วนว่า อายังมัจจิโมขันโดอันว่าค่อน อันมีในท่ามกลางอย่างนี้ ภาวิสติจักมีแล้วก็ใส่มะมะมาแก่เรา ธรรมัทสะผู้ตั้งอยู่ในธรรมอันนี้ก็ลองอ่านปัจจัยในนามกิจผู้ตั้งอยู่ในธรรมอิติดังนี้ อาทยะเถือแล้วมัจจิมะขันดังซึ่งท่อนอันมีในท่ามกลางปักกมิปลีกไปแล้วเตปิอุทาอาวานาทั้งหลายแม้เหล่านั้นวิปติสาริโนเป็นผู้มีความเดือดร้อนแต่อุตวามาเป็น โอโรเกตวะอัฏฐังสุได้ยืนแลดูอยู่แล้วตังสิกขาลังซึ่งสุนัขจิ้งจอกนั้น อิติ ดังนี้ที่หน้าที่ผ่านมาเป็นตัวเปิดก็คือตรงตรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอารมณ์ไปแล้วว่าอาหาริจะเป็นตัวเปิดเตติสัพก็ อาการะในอาหาริ จากนั้นเก่งนี้ก็จบแต่เพียง เท่า